ในส่วนของทักษิณเองนะฮะตอนนี้ ปรากฏว่ายอมรับ ว่าเดินทางออกจากประเทศไทยไม่ได้นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นสื่อของประเทศมาเลเซียนะครับได้มีการรายงานว่าอันวาอิบราฮิมจะนัดเจอทักษิณชินวัตรการนัดเจอทักษิณชินวัตรนะครับก็จะไปเจอที่มันดาเลย์อ้างว่าจะมีการประชุมอาเซียนซึ่งทักษิณก็ยอมรับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรทักษิณชินวัตรก็มีการดีลลับมีการเจรจากับเสี่ยหนูเขากลัวอะไรอยู่และที่สำคัญตอนนี้เขาไม่สามารถออกจากประเทศไทยได้
คือบางคนหมั่นไส้ผมโดยไม่ไม่รู้จักตัว นะผมไม่มี มีมี อะไรนะ พรสวรรค์ไม่ใช่พรนรกก็แล้วกันคือคนที่คนที่ไม่รู้จัก ก็สามารถหมั่นไส้ผมได้
Checklist ไว้ประมาณกี่คนครับท่าน
ก็สิบกว่าคนนะหน้าเก่า ก็เห็นเห็นอยู่
อันนี้แค่กลุ่มเดียวกับที่ออกมายื่นปปชเมื่อวันก่อนไหมคะ
ก็ ก็เป็นจำนวนหนึ่งแหละไม่เป็นไรหรอกใครยื่นก็ยื่นไปนะครับถ้ายื่นผิดแล้วก็คอยคอยตั้งรับหน่อยนะ นะยื่นมาเลยไม่มีปัญหาแต่แต่ว่าต้องตั้งรับหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ขู่ อันนี้ไม่ใช่ขู่ใช่ไหม
ไม่ได้ขู่ฮะ Tit for tat is a fair play
เห็นอาจารย์
คุณทักษิณค่ะเห็นคุณทักษิณพูดพูดถึงเรื่องแบบว่าเตรียมที่จะแบบเหมือนจะเช็คบิลคนที่แบบเอ่อคอยอะไรคุณทักษิณมันจะกลับไปสู่วังวนเดิมไหมคะ
คือคือ คือ พวกคนที่มัน
กระบวนการคิด
ไม่ไปประกอบอาชีพอ่ะ
ลักษณะ
เนี่ยพวกสื่อมวลชนยังเหนื่อยแทบตายไปเดินทางไปโน่นไปนี่นั่งตั้งคำถาม นะโดนเขาหมั่นไส้บ้างเขาชมบ้างแล้วแต่แต่อันนี้ไม่ไม่รู้จะทำอะไรร้องอย่างเดียว ร้องอย่างเดียวอาชีพไม่มีเลย ไม่มีการเสียภาษีแต่บางคนไปซื้อที่ดินแถวริมทะเลก็มี อย่างเงี้ยมัน ตลกอ่ะมันบ้านเมืองต้องไม่ไม่ปล่อยให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะมันสับสนวุ่นวาย
อย่างค่ะอย่างที่คุณแก้วสรรออกมาวิเคราะห์ว่าสามารถจะพาท่านเนี่ยกลับไปอยู่ที่เดิม
สาธุ ให้พา ให้พาไปทั้งพี่ทั้งน้องแล้วกัน น้องเขาอะน้องแฝดอะ
นั้นเป็นการเคลียร์ใจหลังกระแสข่าวระหองระแหงระหว่างเพื่อไทย กับภูมิใจไทยหรือเปล่า
เปล่าครับไม่มีนะครับ
ส่วนใหญ่ตีตีเขาทำอะไรกันนะ
ปีหนึ่งก็กวนๆเขาก็นัดกันครั้งสองครั้ง นะครับ
มีการพูดคุยเรื่องสถานการณ์การเมืองอะไรกันกับท่านทักษิณมา
เมื่อวานไม่ได้มีเมื่อวานดูแต่วง ช่วยกันจับ
ท่านเปรยๆไหมคะว่าจะไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ลังกาวีอะค่ะ
ไม่ได้พูดถึงครับ เมื่อวานเมื่อวาน ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมือง ไม่มี คุยกัน คุยเรื่อง อดีตบ้างคุยเรื่อง สิ่งที่ต้องการจะเห็นบ้างนะ
สิ่งที่ต้องการจะเห็นนี่เรื่องอะไร
ก็เรื่องของ เศรษฐกิจเรื่องของ ปากท้องพี่น้องประชาชน ความร่วมมือ ก็จะทำยังไงให้มันแบบเป็นรูปธรรมแล้วก็สำเร็จด้วยความรวดเร็วซึ่งเราก็ ปฏิบัติต่อกันมา ด้วยดีมาโดยตลอด
ได้ได้ ถามท่านทักษิณเบาๆว่าแย่นี่ใช่ ไม่ถาม
มันทำไมต้องไปถามแล้วใช่ไหมคนเรามันก็ อะไรนะ action speak louder than word มันคุยเรื่องเก่าๆไม่มีอะไร ท่านก็ไม่ได้ถ่ายกับผมนี่ ชัดเจนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมนักข่าวเลยแหละตัวดีแหละ ท่านบอกว่าอะไรอะไปไปไปแกะคำแต่ละคำ พรรคที่ไม่มา ผมไม่ไม่ใช่พรรคไม่มาหัวหน้าพรรคมาวิ่งตะลีละเหลือกมาเลยพอตอนท่านเลขาผมมินโทรไปตามเลยนะครับ อย่างว่าที่วันนั้นเนี่ยมันมี miscommunication นิดหน่อยคือปกติเราคิดว่าพอ วันอังคารที่มันเป็นวันหยุดเนี่ยผ่านไป มันก็จะยกทบไปอังคารถัดไปใช่ไหมครับแต่ว่าโหท่านนายกท่านก็ทำงานหนักอ่ะ ท่านก็ตัดสินใจที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันวันพุธ แล้วก็คงเพิ่งตัดสินใจตอนที่ท่านอยู่มาเลเซียมั้งเพราะว่าเราก็ได้รับแจ้ง มาประมาณ วันจันทร์ว่าวันพุธจะมีประชุมครม.นะครับ วันนี้ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีหลายท่านก็คง ติดนัดติดภารกิจผมอย่างผมผมเห็นว่าวันพุธผมก็นัดคุณหมอมันไม่ได้ไปทำหล่อไปยิงเลเซอร์หรอกวันนั้นพูดขำๆผมเนี่ย
คุณพ่อไปมาเลเซียเหรอคะ
คุยกับ
มีรายงาน
ประธานาธิบดีอินโดด้วยฮะ
มีรายงานข่าวจาก
สื่อมาเล
ยังไม่ทราบยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลยว่ายังไง confirm
มองว่าจะมี
เห็นเห็นมีรายงานข่าวก็เลย
ต่อการพัฒนาในพื้นที่ภาคใต้ตรงนี้ด้วยอะค่ะ
แต่ว่าจริงๆเราได้รับความร่วมมืออย่างดีอยู่แล้วค่ะจากจากจากมาเลเซียค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าได้ได้เจอได้พบก็ น่าจะดีนะ
มีอินโด
ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปเจอหรือเปล่าเหรอคะ
ค่ะดี
แต่คุณพ่อตอบรับดีใช่ไหมคะในเรื่องนี้
ยังไม่ได้คุยเลยอ่ะขอโทษทีเดี๋ยวจะถามให้นะยังไม่ได้คุยเลยจริงๆ
จ้ะโอเคขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วรำคาญขนาด มันเขานึกว่า จะเหมือนเก่า หาเรื่องไปหาเรื่องวุ่นวายมาปุ๊บ เดี๋ยวทหารจะออกมา มาเดี๋ยวนี้มีแล้วหมดยุค เลิก ทหารรู้ดีว่า มัน บ้านเมืองมันเสียหายไปนัก วันนี้ต้องฮือปล่อยเป็นไปตามกลไก รัฐบาลก็ต้องว่าตามกลไกอำนาจกฎหมาย ใครทำผิดกฎหมายก็ว่าไปตามนั้น เขาไม่ได้ไปหาเรื่องใคร ถ้าใครหาเรื่องเขาก็บูอย่าปล่อยมันไว้อย่าง แต่ว่าวันนี้ องค์กรอิสระก็ดีอะไรอย่างก็ดีเนี่ยเปิ้น ยึดหลักบ้านเมืองละ เปิ้นไปยึดหลักเก่าๆแล้ว ก็ทำให้บ้านเมืองจะเข้มแข็งขึ้น
วันนี้คุณทักษิณชินวัตรออกมาขู่ผู้ที่ร้องเรียนนะครับ พร้อมทั้งขู่ที่จะเช็คบิลคนที่ออกมาร้องพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณชินวัตรคำถามก็คือว่าหนึ่งผู้ที่เขาร้องเรียนรวมทั้งคปทด้วยเนี่ย ที่เขาร้องเนี่ยเดินไปตามกระบวนการทางกฎหมายทั้งสิ้น นะครับถ้าคุณไม่ทำผิด หนึ่งคุณไม่โกงกระบวนการยุติธรรมไม่โกงคำวินิจฉัยของแพทย์ เขาก็ไม่ไปร้องเรียนดังนั้นสิ่งที่ นักร้องต่างๆเขาเดินไปปกติให้กระบวนการยุติธรรมได้ตรวจสอบมันไม่ดีไม่ใช่เหรอมันก็ดีไม่ใช่เหรอ นะครับดังนั้นเนี่ย การขู่ของคุณทักษิณไม่ใช่แค่ขู่แค่นักร้อง วันนี้คุณทักษิณพยายามส่งสัญญาณไปยังคณะกรรมการปปชใช่หรือไม่ คุณทักษิณกำลังส่งสัญญาณไปที่แพทยสภาใช่หรือไม่ นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการที่ตรวจสอบแบบนี้ให้มันเดินหน้ามันจะดีที่สุด
ก็ที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรก็มีการเจอกับเสี่ยหนู นะฮะเจอกับสหรัฐ นะครับซึ่งการเจรจารอบนี้ทักษิณดิ้นทุกวิถีทาง นะครับเพื่อที่จะให้มีการรอด จากกรณีเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญฮะเพราะกำลังเป็นประเด็นสำคัญ นะครับเพราะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็หวังว่าจะแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองแก้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ นะที่จะพาดมาถึงอุ๊งอิ๊ง นะแล้วก็จะทำให้หลุดพ้นจากตำแหน่งจึงจำเป็น จะต้องมีการเจรจากับเสี่ยหนูเป็นสำคัญเพราะคุมเสียง ฝั่งสภาผู้แทนราษฎรและฝั่งของวุฒิสภา เรื่องนี้แปลกใจไหมไม่แปลกใจฮะทักษิณต้องเร่งปฏิกิริยาทุกอย่าง นะครับเพื่อที่จะ สามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้ เพราะถ้าไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะครับให้ลูกเขา และก็ตัวเขา สามารถพ้นผิดจากการกระทำความผิดได้ ก็งานนี้จบเหเขาจึงเร่งปฏิกิริยาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับจึงเป็นสิ่งที่เห็นแล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการข่มขู่พรรคตรงข้ามเสี่ยหนูเข้าได้ทุกฝ่ายฮะยืนข้างผู้ชนะเสมอก็พาแฟนสาวฮะเข้าไปทำการเจรจาไปคุกเข่า ถ่ายรูปกับทางฝั่งทักษิณ ในส่วนของทักษิณเองนะฮะตอนนี้ ปรากฏว่ายอมรับ ว่าเดินทางออกจากประเทศไทยไม่ได้นะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นสื่อของประเทศมาเลเซียนะครับได้มีการรายงานว่าอันวาอิบราฮิมจะนัดเจอทักษิณชินวัตรการนัดเจอทักษิณชินวัตรนะครับก็จะไปเจอที่มันดาเลย์อ้างว่าจะมีการประชุมอาเซียนซึ่งทักษิณก็ยอมรับ นะครับว่าเตรียมพร้อมเรื่องการประชุมอาเซียนนะครับจะมี เพื่อเจรจาในเรื่องของพม่าทักษิณเป็นผู้แข็งแกร่ง นะครับจะทำให้อาเซียนเกิดความเข้มแข็ง แต่นักข่าวไม่ได้ถามนะฮะความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นประธานอาเซียนก็ได้นำกลุ่มคนเสื้อแดงฮะบุกเข้าทำลายการประชุมอาเซียน ตอนนั้นที่ พัทยาจำได้ไหมฮะ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทักษิณก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคงตอบยากเหมือนกันนะไหนว่าจะทำให้อาเซียนเข้มแข็งนะฮะแต่ปรากฏว่าความเข้มแข็งดังกล่าว นะฮะกลับบุกทำลายการประชุมอาเซียนในครั้งนั้นจนแตกกระเจิดกระเจิงไปเลยทีเดียวนะครับรอบนี้สองประการนะที่เราเห็นตอนนี้คือ ทักษิณไม่สามารถออกจากประเทศไทยได้นะฮะบอกว่าจะมาเจรจาในประเทศไทย จะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ทักษิณพยายามจะออกไปแต่ไม่สามารถจะออกไปได้นะครับการเดินการเจรจาจึงเกิดขึ้นสอง ทักษิณกำลังเร่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงคุยกับเสี่ยหนูเพื่อที่จะให้ผ่านรัฐธรรมนูญให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้เขากำลังเข้าสู่สภาวะวิกฤตนั่นเองฮะและที่สำคัญมากกว่านี้เขาต้องรีบออกเพราะกำลังจะมีการยื่นศาล ฎีกานะครับเพื่อที่จะ ให้มีการออกหมายจับ และ เร่ง ที่จะให้มีการออกหมายขังเพราะที่ผ่านมานะครับ ทางเรือนจำไม่ได้มีการขออนุญาต นะครับทางศาลก่อนที่จะมีการพักโทษทักษิณและย้ายทักษิณไปยังโรงพยาบาลตำรวจนั่นเองสถานการณ์ตอนนี้เขาจึงอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตยากต่อการจะไปต่อมีความจำเป็นจะต้องทำทุกอย่าง เพื่อเดินทางออกนอกประเทศแต่ อาจจะไม่ได้รับอนุญาตหรือจนถึงขณะนี้ไม่สามารถที่จะออกจากประเทศไทยได้ด้วยเหตุประการใดประการหนึ่งนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มาเถิดเราร่วมแรงกายใจ ปกป้องไทยกันเถิดลูกหลาน ร่วมบรรเลงร่วมกันขับขาน จับมือกันสรรสร้างชาติไทย ด้วยรอยยิ้มหัวใจที่เบิกบาน มุ่งสู่ฝันด้วยกันอย่าหวั่นไหว มือจับมือใจประสานใจ เป็นคนไทยทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีของเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมี ของเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมีของเราคือพี่น้องกัน ภายใต้ท้องฟ้า พระบารมี แห่งองค์จักรีของเราจงร่วมสืบสานรักความเป็นไทย มีให้แบ่งปัน เอื้ออาทรกัน มั่นในความดี มาเถิดเราหนุ่มสาวก้าวไป เชิดชูไทยด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี ภาคภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินนี้ใต้บารมีของเราคือพี่น้องกัน ใต้บารมี